ว ใช่ไหม หาวิธีทำมันเป็นยาสิ แล้วใบล่ะ ใบกระท่อมเหมือนกัน ต้นไม้มีคุณค่า ทำมันเป็นยาให้มันหมดได้แล้ว จริงๆนะ จะผิดกฎหมายไปถึงไหนกัน มันผิดกฎหมายมันเป็น เกือบ100 ปีแล้ว แทนที่ประเทศชาติจะเอาพืชมาพัฒนากัน นั่นเป็นสินค้าขาออกเป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับ แล้วทรัพย์ในดิน ทรัพย์บนพื้นดินแล้วก็มีกฎหมายอะไรก็ตามที เปิดอ้าซ่าไปเลยลุงเนี่ยพูดจังอากาศเป็นยาน้ำเป็นยาพืชและผลไม้เป็นยา หมูหมากาไก่สัตว์ ตัวเล็กตัวน้อยกุ้งหอยปูปลารวมทั้งกิจนาและดักแด้ล้วนแต่เป็นยาทั้งสิ้นลุงก็พูดกันมาตลอดไม่น้อยกว่า 20-30 ปีที่ว่า ไอ้ส่วนที่เขาว่ายายามันเป็นพิษเป็นพิษเป็นพิษ ทุกวันนี้กลุ่มเภสัชเนี่ยนะก็จะมาเอาเรื่องพืชเนี่ยฮะมาสังเคราะห์เรื่องพืชเยอะเลย เขาจะไม่ไปหาเคมีแล้วนะครับ เภสัช การเรียนการสอนทุกวันเนี่ยในมหาวิทยาลัยต่างๆนะพวก เขาจะมาด้านนี้หมดแล้วเป็นส่วนมากแล้วจ้า <coughs> ต้องวิจัยสังเคราะห์กันออกมาครับนักวิชาการให้มันเป็นยาพืช พอแล้วล่ะความรู้ฝั่งตะวันตกเนี่ยมันมากันโอ้โห มันบีบรัดมาเลยอย่าลืมนะ ไอ้ต้นชาเนี่ยเป็นสารเสพติดทุกวันมันมาจากองค์การสหประชาชาติเนี่ยมันมาจากนู่นนะมันบีบมาตั้งแต่นู่นนะ มันกี่ปีมาแล้วนะครับ ก็สงครามโลกจบนั่นแหละครับนั่นแหละครับบทบาทขององค์การสหประชาชาติ จำไว้หน่อยครับผม ปรับเปลี่ยน กฎบัตรกฎหมายในรูปแบบที่ นั่นคือการเอาเปลี่ยนมาตลอดเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็น่าจะ ฟื้นตื่นขึ้นมาได้แล้วนะครับ ฝั่งตะวันออกองค์ความรู้ตะวันตกในการเยียวยารักษามนุษย์ มันไปต่อไม่ได้ ทำไมไม่คิดกันบ้างโอ้ยประเทศจะล่มจมนะลุงพูดจัง ประเทศจะล่มจมเพราะเรื่องราวสุขภาพนะ ใครๆคนบ้านเราก็ไม่อยากจะเห็นใครตายหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาความสงสารบางคนเนี่ย มาหาอยู่หากินกับความ ความสงสารของคนน่ะ โอเคไหม หรือว่าความทุกข์ของคน ประกอบอาชีพบนกองทุกข์ของคนเนี่ย มันทุกข์อยู่แล้วมันลำบากอยู่แล้วไปขูดรีดไปทำไมจุดเกินเหตุเกินปัจจัยเนี่ยนั่นคือเป็นองค์ความคิดความคิดคือความรู้จากตะวันตกเท่านั้นครับที่ว่า แล้วคนบ้านเราเนี่ยก็การช่วยเหลือเกื้อกูลก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเห็นไหมครับสุดท้ายไปไงต่อ เมื่อรู้อย่างนี้ก็กลับขั้วกลับข้าง ปรับความคิด ระดมความคิดหุ้นส่วนความคิดพิชิตความเข้าใจกันใหม่ก็พยายามพูดจาให้ ได้ อะไรให้ได้ฉุกคิดกันหน่อย ใช่ไหมครับให้ได้ฉุกคิดกันมากๆเอาไว้หน่อยนึงประมาณนี้ ที่กรีซอากาศเย็นมากบนเขามีหิมะค่ะหนาวหนาวอยู่ในบ้านก็ทำงอก เพิ่มความร้อนค่ะ ทำงอก
งอกงับอากาศ
งออก งับอากาศโถ่ โอ้ยเว้นวรรคให้หน่อยก็ไม่ได้เว้ย งอวรรคอวรรคกอ จะได้เดาถูกนะทำงอก คุณพัฒนา โอเคเข้าใจเข้าใจจนได้ มีไผอีกว่ามา ไม่มีแล้วเหรอ ยังไงคนระยองเป็นไงบ้าง สุขสบายดีกันอยู่เรื่องชาวระยองเฮ้ นะนะนะ สังเกตหน่อยนะ ฝนจะตกไหมวันพรุ่งนี้มะรืนนี้2 วัน เนี่ย กรุงเทพและปริมณฑลนะ ส่วนภาคใต้เจอไม่ใช่เหรอภาคใต้บ้านเราเจอเยอะ คงไม่รุนแรงมากจนเกินไปมั้ง ปะทะปะทังไหม นะ ตามอุตุเขาว่าไว้นะ หนาวมากไหมครับ ภาคเหนือ ใครอยู่ฝั่งเหนือเนี่ยหนาวมากไหมครับหนาวเย็นไหม อยู่บนดอยนั่นนะ อีสาน ริมน้ำโขงเป็นไง หนาวมากบอ กรุงเทพเย็นหน่อยนะเช้า ก็มีไอเย็นให้ได้สัมผัสไอเย็นอยู่หรอครับ นะ แต่ให้หนาวไม่มีนะสัมผัสไอเย็น สัมผัสไอเย็นธรรมชาติมันก็สบายนะครับ มันรู้สึกสบายโล่ง ก็ผมพยายามรอคำถามนะครับ สบายดีค่ะลุง เริ่มสู่ปกติแล้วค่ะทำใจให้เป็นปกติ ทำใจให้เป็นปกติเขาคือเขาเราคือเราเขาไปวนๆแล้วก็อยู่ เขาไปวนๆเราก็อยู่ <laughs> ก็แค่นั้นเอง นะก็ นะทำไปตามเกิดตามมีอะไรก็ได้สติปัญญามีอะไรก็ใส่เข้าไป ให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลส่วนนิพพานเอาไว้ในใจ นะขอเป็นชาติสุดท้ายว่าไป ธรรมดา มีไหมไม่มีเนาะ ไม่มีลุงก็หมดสภาพแล้วเหมือนกันนะ ไม่มีไป เมื่อวานนี้เสียงใช่ไหม วันนี้เล่นแสงทางนั้นนะเอ้ยแสงอยู่ไหนเนาะลุง ไปไหวไหมแสง อ้าวได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องเอาแสงเอาแสงเอาแสง เอาเลย <laughs> พลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในแสงจำภาษานี้ไว้ครับ ค่อยๆหายใจเข้าไป ย้ำ พลังงานบริสุทธิ์ ซ่อนอยู่ในแสง ก็ลืมตาธรรมดาเนี่ยครับ เห็นอะไรบ้าง พิจารณาแสงลุงก่อนก็แล้วกันนะ พิจารณาให้ได้ก่อน แสงลุงมันออกมาจังไง แล้วก็มีเป้าหมายของเรานะฮะ พลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในแสงพลังงานบริสุทธิ์นี้